J โฟร์ samui เราเที่ยวด้วยกันคืนละ หกร้อย บาท ไออันนี้เราต้องมาเช็คอินที่เฉวงการ์เด้น อ่ามันเป็นเครือเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้สระว่ายน้ำแล้วก็อ่าเคาน์เตอร์อะไรต่างๆของเฉวงการ์เด้นได้อืมแบบ J โฟร์ เราอยู่ฝั่งนู้นเนาะ ก็ จองที่พักมาแล้วผ่านเราเที่ยวด้วยกัน คือคืนเนี่ยคืนละ หนึ่งพัน บาท เราจองผ่านเราเที่ยวด้วยกันใช่ปะมันก็จะเหลือ หกร้อย บาท หกร้อย บาท แล้วก็สองคืนก็กลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย ลองคิดดูนะ คืนละหกร้อยมาสองคนหารสองกลายเป็นคืนละสามร้อย มันถูกมากนะ อันนี้เราเช็คอินตอนคืนเนาะแต่ว่าเราไปเปิดคลิปเมื่อเช้าเราตอนเช้าพรุ่งนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องกัน เนี่ยเนาะโรงแรม J โฟร์ เขาก็ระบบ safety เขาดีมาก เวลาใครได้แบบ อันนี้คีย์การ์ดมาเราก็ต้องมาจิ้มอย่างนี้ ปิ้ง อ่ะ เราก็เปิดไปเลย ว้าว อ่าอันนี้คือเคาน์เตอร์เนาะแต่ตอนนี้ พอดีว่าไปเช็คอินที่เฉวงการ์เด้นตรงนู้นได้ และที่สำคัญเนี่ยตรงนี้มีที่นั่งรออะไรอย่างนี้ ที่แนะนำก็คือฝั่งนี้จ้า ที่นั่งพักที่นั่งแบบนั่งชิลนั่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบมีที่คั่นหนังสือมีหนังสือให้อ่านด้วยเนาะแล้วก็มีถังขยะนี่หนังสือ ส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษนิดนึงเพราะว่าฝรั่งเขาชอบมานั่งกัน ชิลๆประมาณนี้ โอเค นี่คือห้องของเราเองนะคะ ห้อง ของ J โฟร์ samui นี่เปิดเข้ามาว้าวจริงๆเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งเราก็วางกระโปรงกระเป๋าเนาะอันนี้ไม่ใช่ของทางโรงแรมนะ นี่เข้ามาเราก็จะเจอเตียงหูไฟสวยงาม มีคำว่า welcome โอ้ยดีมาก ห้องน่านอนมากเลยนะ แล้วก็จะมีแบบ ห่านเหรอหรืออะไรเป็ด ห่านมั้งเป็นรูปหัวใจ น่ารักน่ารัก นี่ เราไปดูห้องน้ำกัน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า กระจก <laughs> ก็เป็นกระจกเนาะเป็นโต๊ะแบบให้ทำงานได้อะไรได้ มีทีวีตรงนี้ด้วย แล้วก็ วิว อืม วิวเหรอ ก็ ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะ แต่ว่า นั่งแล้วชิลๆอืม อ่ะ แล้วก็มี แอร์ด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันดีกว่านะ อ่ะเราจะพาไปดูห้องน้ำ ตริง นี่ครับห้องน้ำเลย ก็มีอ่างล้างหน้า มีนี่ให้ มีส มีสบู่ soap เนาะ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ แปรงสีฟัน อ่า มีแปรงสีฟันให้ด้วย มี cotton bud อันนี้อะไรอะ shower cap โอเค แล้วก็ทิชชู่ อืมชักโครก <laughs> มันก็ที่อาบน้ำเนาะ ในห้องที่อาบน้ำอ่ะเขาก็จะมีวางอันนี้ไว้ด้วย อ่า เป็น soap แล้วก็แชมพู ขวดสวยๆเนาะ ยังไง ห้องน้ำก็ประมาณนี้ กระจกบานใหญ่มากคือดี แล้วก็ตรงนี้เป็นมินิค็อกเทล มีกาต้มน้ำอ่ะ เหมือนตามโรงแรมทั่วๆไปเนาะ แล้วก็ตู้เย็นด้วยแหละ นี่ห้องราคา หนึ่งพัน บาทนะ อ่า อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าเนาะ เปิดไงนี่ นี่ เปิดทางนี้ อ๋อ มีถ่าน ถ่านนี้น่าจะไว้ดูดกลิ่นอ่ะ อืม มีลมให้ด้วยเผื่อฝนตกก็ประมาณนี้เนาะ อืม โอเค ห้องพักคือสวยงามดีงาม ก็โรงแรม J โฟร์ samui เป็นโรงแรมในเครือเดียวกันกับ อ่า การ์เด้น เฉวงการ์เด้นเนาะ ก็ตัวเฉวงการ์เด้นเนี่ย ก็จะเป็นโรงแรมที่อาจจะราคาแพงนิดนึง แต่ว่าติดหาดมีสระว่ายน้ำด้วย แต่ J โฟร์ ไม่มี แต่เราอะสามารถ เพราะเราเป็นเครือเดียวกันใช่ปะ เราก็สามารถที่จะไปเล่นสระว่ายน้ำของเฉวงได้ เราสามารถที่จะเดินเข้าหาดของเฉวงได้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเราจะพาไปดูนะว่า เฮ้ย สระว่ายน้ำเป็นยังไง หาดเป็นยังไงเนาะ โอเคครับผมก็จองผ่านเราเราเที่ยวด้วยกันได้ โทรมาเบอร์ของโรงแรมเนาะ หรือไม่ก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์เอาไว้นะจ๊ะ โอเคครับผม ใครมาที่เฉวงการ์เด้นก็ดีด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปดูกันนะว่าเป็นยังไงเนาะ อืม บ๊ายบายเนี่ยทุกคนสระว่ายน้ำของเฉวงการ์เด้นนะ เพราะว่าเราสามารถใช้สระว่ายน้ำของที่นี่ได้ เพราะมันเครือเดียวกัน สระว่ายน้ำใหญ่มากเนอะมีความเป็นน้ำตรงน้ำตก อืม อันนี้คือทางเดินที่เราจะไปกินอาหารเช้าเนอะ เราก็จะผ่านสระว่ายน้ำ ดู สวย น่ะ ดูสิ สระว่ายน้ำยาวมาถึงนี่เลยนะ คือดี สวยมาก คือตอนนี้เว้ยเรากำลังจะมากินข้าวกันเป็นบุฟเฟ่โรงแรมก็คือ คนที่พัก J โฟร์ ก็มากินอาหารเช้าที่เฉวงการ์เด้นเนาะก็แบบว่า บรรยากาศร้านก็คือดี มีแบบสลัดด้วยเนาะ มีเนี่ยพวกขนมปังมีคอนเฟก ประมาณนี้อันนี้เครื่องปิ้งขนมปังนะ ขนมปังอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อแยม แยมมีเนยอุ้ยเครื่องเขาเป็นแบบเครื่องไทยเหมือนใส่น้ำพริกแต่จริงๆไม่ใช่อันนี้คือใส่แยม เออน่ารัก ฝั่งนี้ก็จะเป็นแนวอาหารไทยเนาะ อย่างเช่น ข้าวข้าวต้มเออดี อืม ก็มีอะไรเนี่ย ผัดกะเพราปลาหมึก รอบ อันนี้อะไรวะ ผัดกะหล่ำปี อืม ข้าวผัด เออดีนะอร่อยเนาะ ก็จะมีฝั่งนู้นก็จะเป็นน้ำเว้ย เนี่ยมีคนหิวแล้วอะคือแบบหนีตักไปก่อนแล้วอะ อืม เป็นไงครับเพื่อน
กลิ่นมันหอมมากเลยอ่ะยั่วยวนมาก
อันนี้กินอะไรอ่ะ
ตรงนี้เราตักแฮมกับไส้กรอกใช่
ไส้กรอกกับแฮมอืม โอเคเดี๋ยวขอตักก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารสชาติอาหารเป็นยังไงนะ เป็นไง คือบรรยากาศห้องอาหารของเขาบุฟเฟ่อาหารเช้าที่รวมอยู่ในโปรแกรม หนึ่งพัน บาทแต่ใช้เราเที่ยวด้วยกันแล้วเหลือหกร้อยบาทแล้วรู้สึกไงบ้าง
มึงคิดว่าคุ้มปะล่ะ
เอาจริงๆนะกูว่าคุ้มนะบรรยากาศอะอยากจะให้ทุกคนดูบรรยากาศว่ามันเป็นบรรยากาศแบบ แนวไทยอะแนวไทยใช่
ไทยมากจริง
อาหารผัดกะเพราปลาหมึกคือแบบปลาหมึกคือแบบปลาหมึกจริงๆอะมันไม่ใช่วิญญาณปลาหมึกอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่แล้วคือบรรยากาศดีมากจริงๆ
ใช่ไหม
ใช่คือความเป็นไทยเสร็จใช่ไหมแล้วคือวันเนี้ยอากาศมันเย็นๆด้วย
อืม ใช่แล้ว
เออ
ชอบตรงที่แบบว่ามีเสียงระนาดอะไรอย่างเงี้ย
ถูกเสียงเพลงคือแบบมันเข้ากับบรรยากาศมาก
เออมันไทยมากแต่มันจะมีโคมไฟแบบไทยๆข้างบนอย่างเงี้ยเสียงเป็นเสียงระนาดเพลงไทยเดิมเลยนะคือฝรั่งอ่ะชอบบอกเลยฝรั่งมาชาวต่างชาติชอบ
จริง จริง ถูก
อืมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกินอาหารกันดูแล้วกันนะ อ่ะทุกคนมาชิมเร็ว อันเนี้ยกะเพราปลาหมึกอ่ะ มึงไหนมึงลองชิม ดูปลาหมึกทุกคนดู เนี่ยปลาหมึกคือมาเป็นปลาหมึกจริงๆนะ คือเราไม่รู้นะว่าจะมีกะเพราปลาหมึกทุกเมนูอย่างเงี้ยทุกวันหรือเปล่าแต่ว่า วันเนี้ยอุ้ยมีกุ้งด้วยแต่วันนี้มีกะเพราน่าจะกลายเป็นกะเพราทะเลแล้วแหละเพราะมีกุ้ง <laughs> เออเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาตินะ อืม อืม ก็คือ รสชาติไทยมากมีความเผ็ดเผ็ดแบบเผ็ดเลยนะ ก็คือ รสชาติไทยเดิมอะ ถ้าเป็นที่อื่นกะเพราเขาจะมีความแบบว่าไม่เผ็ดขนาดนี้เพราะว่าฝรั่งเขาจะกินไม่ค่อยได้แต่ทางร้านที่เนี้ยคือแบบ เผ็ด แล้วก็ตัวปลาหมึกอะ สดมากก็คืออร่อยนะคุ้มมากเลยอะ กะเพราปลาหมึกคือจานนี้คือเป็นร้อยอยู่นะแต่เราอยู่ในบุฟเฟ่ต์อะก็โอเคเนาะ เป็นไงไส้กรอกเบรกฟาสต์
อร่อยมึง คือคือต้องลองกินอ่ะเพราะว่าเนื้อ เนื้อไส้กรอกอ่ะปกติอ่ะมันจะเป็นแป้งใช่ไหมถ้าไปกินที่อื่นแต่อันเนี้ยพอกินเข้าไปเรารู้สึกว่าเนื้อมันแน่นจริงเว้ย
อ่า อืมอืม
มันแน่นแล้วมันกรอบ
ก็โดยรวมคือ ดีแล้วกันเนาะถือว่าแบบบอกเลยว่าคุ้มมากในราคาห้องละหนึ่งพันบาทลดไปอีกเราเที่ยวด้วยกันอีกเนี่ยอืมแต่ว่าตรงเนี้ยมันคือของเฉวงการ์เด้นเนาะที่เราพักคือ J โฟร์ แต่ว่ามันในนี่ไง
เดียวกัน
มันเป็นเครือเดียวกันอ่ะมันก็เลยแบบว่าเราก็ต้องมากินอาหารเช้าที่นี่เราอาจจะเดินมาเดินมา ถามว่าไกลไหมก็อาจจะไกลนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่แบบข้างๆมันเป็น มันเป็นในเนี้ยเนาะสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยเดินได้เพลินอ่ะเออแล้วก็เราสามารถที่จะมาสระว่ายน้ำของเฉวงการ์เด้นได้ด้วยนะโอเคเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนเนาะโอเค นี่จ้าบอกเลยว่าตรงห้องอาหารมาเนาะที่กินอาหารเช้ามาเราสามารถเดินลงหาดเฉวงได้เลย ดูดิทะเลสวยวันนี้ ฟ้าเปิด โอ้ยทะเลมีภูเขาด้วยเห็นเปล่า นู่นตรงนู้น หาดแบบ หาดสวย ดี แบบว่าช่วงที่ ช่วงที่แบบว่า ฝนไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะแบบ มาเล่นน้ำตรงนี้ได้เลยนะ เป็นหาดติดหาดเดินขึ้นไปนิดเดียวก็ เป็นโรงแรมแล้ว <laughs> โอเคทุกคน ก็สำหรับใครที่มาเกาะสมุยเนาะมาแบบว่าราคาประหยัดแต่ว่าได้การบริการแบบโรงแรม สวยๆใหญ่ๆห้าดาวอย่าง แล้วก็ขอให้มาที่ J โฟร์ เนาะโรงแรมเครือเดียวกันกับเฉวงการ์เด้นอืม โรงแรมติดหาดด้วยหาดทรายสวยยิ่งมาในช่วงที่แบบว่าเป็นหน้าร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย high season คุณก็จะยิ่งได้เจอทะเลที่สวยกว่านี้อีก สามารถใช้สระว่ายน้ำของโรงแรมห้าดาวได้ค่ะสามารถใช้สระว่ายน้ำของโรงแรมห้าดาวได้ หมดเลยแล้วก็มากินอาหารเช้าที่โรงแรมห้าดาวเนาะ อ่าโอเค ก็ขอปิดคลิปตั้งแต่เท่านี้เนาะทริปเกาะสมุยคือดีใจประทับใจมากถึงแม้ฝนจะตกแต่ก็ สนุกและมีความสุขมากโอเคขอบคุณครับ J โฟร์ สมุยนะอย่าลืมเฉวงการ์เด้นก็ได้นะถ้าใครแบบต้องการแบบที่พักสวยๆโรงแรมห้าดาวมีกำลังหน่อยก็เฉวงการ์เด้นได้ บ๊ายบาย